ดี เราลงไปแล้ว แต่ทุกคนต้องช่วยกันหลบนะโอเคไหม แต่มันก็ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องลงดีกว่า เนาะไม่ลงดีกว่า
แต่ค่อยดูในซีรีส์
ไปดูในซีรีส์เหรอเดี๋ยวมันไม่มีอะไรให้ดู
โรสจะเล่นตัว
ไหนนะ
ใครพิมพ์มา ใครพิมพ์ว่าน้องเมื่อกี้โอ้โหให้ป้าลงก็ได้ลูก
ผมลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนผมดูผมอ่านในแฮชแท็กอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
บอก
ระบบ
ไม่หามาจนได้เนาะ
เฮ้ยจริงๆมันมีอีกหนึ่งซีนที่ผมอยากลงมากเลย
ไม่ลงไม่เอา
ระบบไม่ให้ลงผมลงเองเลยระบบช่องวัน
ลงแล้ว
<coughs> เอาจริงๆนะทุกคนผมมาตื่นเต้นมากกว่าหุ่นคือเอาจริงๆคือหุ่นอ่ะมันดีใจอยู่แล้วตรงที่ว่าเราอะ เหมือนเราเป็นร่างทองของเราด้วยเป็นความตั้งใจที่เราทำแล้วแบบมัน success มันก็เลยรู้สึกว่า ขอโชว์นิดนึงปกติของคนที่แบบว่า
ตั้งกี่
กินไก่มาตั้งกี่ ตายไปตั้งกี่ฝูง ทุกคนต้องอุทิศให้กับไก่ที่ต้องตายไปไม่รู้กี่เล้าผักที่ต้องแบบ
ไอ้ตลกว่ะไก่อะ
ผัก จริงผักอีกผักที่แบบ ต้นกุจ้าที่ใช้
ไก่ที่ตลาดไทยอกของไก่
ใช่อกของไก่ที่ต้องแบบต้องกินแต่ละตัวเนี่ยอกของไก่
มาอยู่นะ
ผักอีกที่เขาอุตส่าห์ชาวนาอุตส่าห์ปลูกข้าว ชาวนาปลูกข้าวด้วยไม่ได้ปลูกผัก
อืม
เอ้ยไอ้นั่นชาวสวน
ไปกินผักกับไก่
เออ ไหนจะแบบโหตั้งเท่าไหร่นะครับมันก็แต่ว่านอกเหนือจากสิ่งนี้ก็คือว่า ถูก แล้วสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนเลยว่าผมมาตั้งใจมากกับโปรเจกต์เรื่องนี้ทั้งผมทั้งพี่อู ก็แบบ มันมีอะไรให้น่าติดตามน่าตื่นเต้นแล้วก็แบบมัน ไม่อยากพูดเยอะไม่อยากพูดเยอะ จริงๆตอนนี้พูดมากไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนด่า แต่บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บแน่นอน
ใช่มากเลย จากจุดนิดเดียวกัน
เรามาช่วยกันอุทิศด้วยการติดแฮชแท็ก และพิมพ์อุทิศ
ที่เห็นคำว่าอุทิศอะไร
อุทิศส่วน
มันยังไม่
รัง
ได้เช็ดส่วน
เก่งมากครับเก่งมากขออุทิศให้กับส่วนบุญให้ไก่แล้วก็ผักต่างๆที่น้องกิน เหงื่อเนี่ยหยดออกมาเป็นกี่ลิตรอะเอามาเป็นน้ำให้ทุกคนได้ดื่ม บอกเลย
ขอบคุณไก่ทุกตัวชาวสวนทุกท่าน ถ้าไม่มีทุกท่านคงไม่มีออกตัวร่างทองในวันนี้
จริง ไหน บริจาคไก่ให้ผมหน่อย
มึง ขอบนี่นี่ กอดกัน
กอดไก่ โอ้สงสาร แต่เอาจริงๆนะผมอยากจะ spoil นิดนึง ถือว่านิดนึงแล้วกันซีนที่ทุกคนเห็นใน teaser อะ
นางไม่เห็นว่าที่เป็นของ
ไม่เป็นไร ฉากที่ทุกคนเห็นใน teaser เนี่ย มากกว่า 90% ไม่ได้มีอยู่ในซีรีส์ จริงๆมันเป็นอะไรที่ for teaser only นะครับ especially for teaser นะจ๊ะ แต่จริงๆเนี่ย มันเข้มข้นกว่านี้ ผมบอกเลย เพราะว่าไอเนี้ยครับมันจะมี2วันที่ไปถ่ายสำหรับเอามาใช้ใน teaser เท่านั้นเพราะว่า1คือเราต้องเล่าเรื่อง2คือ เรายังไม่ทัน ถ้าถ่ายแต่เรายังไม่เปิดกล้องเลย ใช่ตอนนั้นเรายังไม่เปิดกล้องเลยก็เลยต้องทำเพื่อสิ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแบบ การลำดับเรื่องเข้าใจตัวละครทุกอย่างมันจะต้องถูกวางภาพเป็นช็อตให้เข้าใจง่าย อ๋อไก่วิ่งหนีแล้ว ถ้าพูดคำว่าไก่นี่คือ ไก่วิ่งใช่ แต่บอกเลยว่าของอุ้ยผมชอบนะชอบมีมนี้นะชอบชอบชอบ ทำดีทำดีนะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ตื่นเต้นแล้วอะเอาจริงๆลุคที่ทุกคนเห็นในซีรีส์อะใน teaser อะมันไม่ใช่ลุคจริงๆเพราะลุคจริงๆเนี่ย ทันเนี่ยบริการทันเนี่ยทำทรง mohawk ทรง mohawk แบบสามเหลี่ยมอะ นี่คือทรงจริงๆเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่คือทรงจริงๆของคุณทัน
แต่ถ้ามีทรงจริง
มีเหรอ นี่ เดี๋ยวผมหาก่อน ผมขอหา
มีคนบอกว่าครบ1 ล้านเดี๋ยวป้าลงทรงผมจริงๆของคุณหนูให้ดู
ทรงผมจริงๆของทันเนี่ยที่เป็น reference จริงๆเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพ
นี่ reference มาจากนี้
เดี๋ยวทุกคนไม่เห็นภาพ จริงๆมันคือสิ่งนี้แต่ว่าเราให้เห็นแค่ทรงผมนะครับเราจะไม่เห็นให้เห็นหน้าคนอื่น อ่ะได้แล้ว เดี๋ยวผมแล้วก็เป็นทรงของพีมเนาะ ใช่เพราะว่ามันจะมีแบบซีนที่ แป๊บนึงนะ มันจะเป็นอะไรที่ เนียบๆหน่อย
เอาไหม
ที่ ส่งมาดิ
พี่อยากเห็นไหมล่ะ
มีใครอยากเห็นไหมล่ะเราจะแกล้งตัวเองไปทำไมนะ เราจะแกล้งตัวเองไปกันไปทำไม ส่งมาเร็ว นี่เดี๋ยวผมให้ดูทรงบริการของผมตอนแรก ที่ผมอยากจะ นี่ ทรงนี้
เหมือน เหมือนไหมล่ะ
เหมือนไหมล่ะ อ่ะ reference เอาให้ดู ให้ดูไหนอยู่ไหนอยู่ไหน <laughs> ทุกคนว่าเหมือนไหมล่ะ reference แป๊บนึงนะ ต้องบอกว่าทรงผมดับหนึ่ง
น้องหนึ่ง น้องศูนย์
<laughs> 30ทุกคนอากาศมันอบอ้าวมากเลยระวังไม่สบายแล้วนะ โอ้ยจริงเหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่กดให้แป๊บนึง
เฮ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
แล้วก็หากันจนเจอ มันไม่เห็นเนาะ
ส่ง request
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อู่ขึ้นไหมดูดิ
ไหนขึ้นไหม ขึ้นไหมจ๊ะขึ้นไหมจ๊ะ ไม่เห็นนะ นั่นสิ นั่นสินะ
We go we up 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 down the voices
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
ใช่
เสียงมาก่อนเพื่อนเลย มาแล้วขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย และก็หากันจนเจอ โหลโหลโหลพี่
อะไรร้องอะไร
อุ้ย ซื้อไก่ให้หน่อยเล้าหนึ่งเร็ว
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เฮ้ย เสียงคุ้นๆเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขอไฟอีกทีนึงเสียงคุ้นๆว่ะ ช้างช้างช้าง เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เสียงเหมือนเลยพี่เหมือนเลย เหมือนเลยคล้ายๆแล้วคล้ายๆแล้ว
โอ้ยโอ้โห อยากอะ
ต้องหิวแล้ว ได้กิน
คือเอาจริงๆนะเราจะแกล้งทันไม่ใช่เหรอแล้วก็อยู่ๆมาแกล้งตัวเองทำไมนะ ทำไมอยู่ๆเรามาถึงแกล้งตัวเองขนาดนี้นะ พี่อู๋เข้าแล้วแต่ว่าเขาปิดไมค์อยู่อ่ะ เป็นไงทุกคนวันนี้ทำงานกันหรือเปล่า โอ้โหทุกคนดูดิ ไก่ ฉันเป็นไก่หน้าทุกทีเลย ไหนผมขอดูหน่อยซิแท็กอะ เดี๋ยวนะ X มาเล่นไงนะ จะดูแท็กไงเอ่ย นี่ไงนี่ไง นี่ไง ทุกคนผมต้องขอตัวก่อนนะครับพี่อู๋ขอตัวก่อนนะ ผมต้องไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปสิโอ้โห
อะไรนะ
ยังไม่หายคิดถึงเลย
โอ้โหแล้วปิดไมค์ใส่มาปุ๊บก็ปิดไมค์ไง
มันเสียงดังไงพี่นั่งมอไซค์อยู่ปุ๊บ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 
น้อง พูดหน่อยเลยว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อโอเคครับ โอเคครับได้โอเคผมต้องไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ
โอเคบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายสู้ๆนะจ๊ะ
บ๊ายบายน้องไก่เน่าทำงานสู้ๆนะ
โอเคทำงานสู้ๆเหมือนกันครับสู้ๆครับ